โบชญาดาอยู่แบบเรียบง่าย ทิ้งชีวิตไฮโซไปอยู่ชนบท เรียกได้ว่าเป็นสาวที่สตรองจริงๆสำหรับโบชญาดาจากไฮโซแปลงร่างเป็นคนสวนที่สวยที่สุด เป็นแม่บ้านดูแลลูกน้องอาชิ และสามีในทุกๆวันสำหรับไฮโซสาวคนสวยอดีตพิธีกรชื่อดัง โบชญาดา หลังหันไปจับจอบจับเสียม ใส่ชุดคนสวนลงพื้นที่ปลูกพืชผักสมุนไพร เตรียมแจกจ่ายคนที่ต้องการ ใครเห็นเป็นต้องร้องว้าว ภายใต้สถานการณ์ช่วงนี้หลายคนต้องปรับวิถีชีวิตกันมาก เช่นเดียวกับคุณแม่ยังสาว โบชญาดา ที่ควงแขนสามีพลตำรวจกฤชพล หรือผู้พันแบงค์ ไปดูผลลัพธ์ที่ได้จากการปลูกผักผลไม้และสมุนไพรไร้สารพิษที่สวนหนองจอก ด้วยความภูมิใจเพราะลงมือปลูกด้วยตัวเองตั้งแต่แรกเริ่ม โดยคุณแม่โบชญาดา โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวล่าสุด ใส่ชุดชาวสวน แจกรอยยิ้มอิ่มสุข พร้อมแคปชั่นว่า วันใหม่เดือนใหม่มาส่งยิ้มส่งกำลังใจให้คนไทยทุกคนนะคะ จะรีบเร่งปลูกผัก ผลไม้สมุนไพร รีบโตกันไวๆนะจ๊ะ จะได้ไปแจกจ่ายแบ่งปันให้กับคนที่ต้องการทานค่ะ ซึ่งไม่เพียงคนที่เข้าไปชื่นชมความน่ารักสดใสของเธอเท่านั้น แต่ยังพากันแสดงความเห็นดีใจไปกับเธอด้วย ที่เอาจริงเอาจังกับการปลูกพืชผักและมีเจตนาที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่น จากสถานที่ใน อินสตาแกรม ทำให้ทราบว่าในขณะนี้ทั้งคุณโบและคุณแบงค์กำลังวางแผนปรับปรุงที่นา และที่ดินของครอบครัวคุณแบงค์ซึ่งอยู่ที่หนองจอกเพื่อทำให้ดินอันกว้างขวางแห่งนี้ครบวงจร เพราะมีการปรับหน้าดิน ขุดบ่อน้ำ ซึ่งรอบๆพื้นที่นอกจากพื้นนาสุดลูกหูลูกตาแล้ว ยังมีผลไม้ต่างๆปลูกอยู่บนที่ดินด้วย ทั้งกล้วยน้ำว้า มะม่วง ตะลิงปลิง และล่าสุดโบอยากมีทายาทกับแบงค์ ยังไม่สมหวังแต่ขอทุ่มทุกอย่าง ซึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นความพยายามครั้งที่ห้าแล้ว ซึ่งโบบอกว่าสู้เพื่อลูก และอยากให้สามีสมหวังมีลูก และยังฝากถามถึงแม่ๆที่มีประสบการณ์ด้วยว่ากินอะไรบำรุงไข่แนะนำด้วยค่ะ ซึ่งก็มีแต่แฟนๆที่เข้าไปแนะนำการดูแลตัวเอง